Keep all your game, highs and lows, highs and lows.
ก็ได้ทำการบินโดรนเป็นบรรยากาศนะฮะ ที่ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเมื่อเช้า บินที่ความสูง สูงสุดเลยครับผม maximum นะครับ อันนี้จากพระพิรุณนะครับผม แล้วก็เราก็บินขึ้นมาครับปื๊ดจน โดรนมันหยุดของมันเองครับผมนี่ฮะ อยู่ที่ 499 เมตรนะครับ DJI Mavic 2 Pro นะครับ หลังจากนั้นนะฮะผมก็ได้ทำการถ่ายภาพพาโนรามานะครับ นะถ่ายทุกมุมนะครับ สังเกตว่าผมถ่ายไปประมาณ ทั้งหมด 12 ใบนะครับ ก็จะได้ภาพตรงนี้ออกมานะครับ ภาพที่ถ่ายมา 12 ใบนะครับ นี่ครับ ลองกด Info ดูก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ Exif Information นี่ครับผม ครับ Altitude ครับ663 เมตรนะครับ อันนี้เขาน่าจะ วัดจากความสูงของระดับน้ำทะเลนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเปิดAdobe Photoshop ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาภาพทั้ง 12 ใบนะครับ มารวมกันไว้นะครับ ผมก็กดที่ไฟล์นะครับ Automate แล้วก็มาที่ Photo Merge ครับผม เพื่อจะเป็นการรวมภาพนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลือก Auto เลย แล้วก็มาที่ Browse นะครับ แล้วก็หาครับว่าภาพที่ผม เตรียมไว้นี่ครับผม 12 ใบนะครับCommand A แล้วก็กด Open นะครับนี่ฮะทั้งหมด 12 ใบ แล้วผมก็กดโอเคครับ ตอนนี้ก็ รออย่างเดียวครับ ขออนุญาตขายของก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผม นะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่ ช่อง BAOKASET นี้นะครับผมขอบคุณนะครับผม 89,800 Subscribe แล้วนะครับผมเดี๋ยวลองขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า Photoshop เสร็จหรือยัง ว้าว เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ crop ภาพนะครับ crop ภาพก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับ free size ก็แล้วกันนะครับ เอาตามความเหมาะสมเรานะครับเนี่ยลอง crop ดู นะครับว่าน่าจะได้ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็กด enter 1 ครั้งนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ คราวนี้ก็เราสังเกตที่ layer นะครับ เยอะมากครับ มันมารวมของมันเองนะครับ จาก 12 ใบCommand Shift E นะครับ เพื่อจะให้รวม layer กันทั้งหมดเรียบร้อยครับ ผมลองหมุน ไฟล์ดูซิ ให้ถนนอยู่ด้านล่าง หลังจากที่เราทำการรวมภาพนะครับ merge ภาพที่ Adobe Photoshop CC เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้นำภาพนะฮะเข้ามาที่โปรแกรม Lightroom นะเข้ามาที่ Develop นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Auto 1 ครั้งนะครับ ภาพอาจจะสว่างที่นึงเราก็ลด ลงนะฮะตามความเหมาะสมนะฮะผมเชื่อมั่นในเรื่องของแสงภาพที่เราเห็นนะฮะความสว่างในจอ MacBook Pro ตัวนี้นะครับไฮไลท์ครับดึงลงครับผมนะเกือบสุดนะครับแล้วก็ Shadow ก็ดึงขึ้นครับสวนทางกันนะฮะแล้วก็สีขาวส่วนสีขาวก็ให้สว่างครับ Black ลดลงนิดนึงนะฮะ Clarity ดึงขึ้นมาครับไม่ต้องดึงเยอะนะฮะถ้าดึงเยอะมันก็จะค่อนข้างจะเข้มนะฮะประมาณสัก10กว่าๆก็แล้วกันนะครับVibrance ครับผม โอเคครับ saturation นะครับแล้วก็สีเขียวนะฮะอยากเขียวอยากอะไรก็ลองปรับดูเอานะครับสีเหลืองลดลงนิดนึงนะครับแล้วก็สีแดงก็อาจจะสดเกินไปก็ลดลงนิดนึงก็ได้นะครับสีน้ำเงินนะครับให้เข้มนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ทำการExport ออกมานะครับ Save As ออกมาเลยนะครับเรียบร้อยครับนี่ครับให้ดู เต็มจอได้เลยครับ ว้าวสวยมากครับ สามารถขยายดูได้นะครับ ปึ๊บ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 เห็นความชัดไหมครับ นี่ครับ หน้ามหาวิทยาลัยนะสวยกว่า Google Map ครับ เพราะว่าเป็นภาพที่เราถ่ายมาเองทั้งหมดเลยนะครับฝั่งอันนี้เป็นฝั่งหอพักนักศึกษาครับนะครับด้านหลังครับอันนี้บ่อประมงครับนะครับอันนี้ก็ชุมชนด้านข้างของมหาวิทยาลัยโอเคครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Keep all your game. Highs and lows, highs and lows.